สวัสดีครับ วันนี้มาลุยอีกครั้งหนึ่ง ออกจากสวนก็ต้องได้ลุ้นตลอดครับผม วันนี้จะไปธุระข้างนอก เมื่อคืนฝนตกหลายวันแล้ว ทางก็น้ำก็เริ่มไหลตามทางแล้ว เริ่มมาเยอะเรื่อยๆครับ มาอยู่บ้านสวน มาซื้อที่กลางทุ่งนาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ทางก็จะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ก็จะสังเกตเห็นว่าก็จะมีน้ำไหล ตรงนี้เขายกเป็นถนนใหม่อะปกติแต่ก่อนก็คือน่าจะเป็นทางเดินของน้ำทางไหลของน้ำพอเรามากั้นถนนก็เหมือนกับมาทำเขื่อนให้เขาอะน้ำก็จะเริ่มมาเยอะเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นน้ำกำลังเอ่อครับ จะรอดเปล่าไม่รู้ ก็พ้นไปอีกทางออกนะครับ แต่ไม่รู้จะกลับมา <laughs> มันจะเป็นยังไงบ้างก็รอลุ้นกันต่อไปครับผม